เกิดอะไรขึ้นกับทองคำนะครับหลังราคาเนี่ยร่วงตามบิตคอยน์ไปเลยนะครับนักวิเคราะห์บอกว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะลงได้แรงพอสมควรเกิดอะไรขึ้นและอยากเป็นยังไงเดี๋ยวคิดจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของทองคำครับเพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยปรับตัวลงมารุนแรงเหมือนกันนะครับจากราคาอยู่ที่ประมาณ 1830 นะครับก็ร่วงมาอยู่ที่ประมาณ 1789 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะประเด็นคือว่าการร่วงครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมทองคำถึงร่วงขึ้นได้นะครับทั้งบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยเขามองยังไงนะครับเดี๋ยวไล่ฟังนะครับสำหรับแฟนๆสายทองคำเนี่ยก็จะทราบว่าถ้าวันนี้เนี่ยเงินเฟ้อถูกไหมครับเงินอัดฉีดเงินมากมายหรือว่าทุกคนเกิดความหวาดกลัวเนี่ยนะครับทองคำอาจจะ perform ได้ค่อนข้างดีแต่วันนี้ทองคำเนี่ยราคาร่วงซะแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเศรษฐกิจมันกลับมาแล้วมันจะดีอีกแล้วเหรอฮะหรือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วโควิด -19 เดลต้าสายพันธุ์มิวอะไรจะเป็นเรื่องแค่ภาพในความฝันนะครับวันนี้เนี่ยเอาบทวิเคราะห์อันนึงมาของทาง Kitco News นะครับเขาบอกว่าราคาทองคำเนี่ยเฮ้ยมีการร่วงหรือปรับฐานในประมาณ35 ดอลลาร์นะครับแล้ววันนี้อาจจะหลุดไปถึง 17 ได้เลยครับซึ่งก็เหตุผลเรื่องของการที่ดอลลาร์นะครับมีการแข็งตัวมากขึ้นนะครับบวกกับเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีเนี่ยก็ดีขึ้นหรือว่า bond yield นะครับดีขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเขาบอกในระยะสั้นๆเนี่ยครับอาจจะลงได้ถึง 1755 เลยนะครับหรือว่าลงไปมากกว่าอีกสักประมาณ30 ดอลลาร์ครับแล้วหากมองในมุมนี้คือระยะสั้นเนี่ยดูมีความเสี่ยงนะครับการปรับฐานทางเทคนิคอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่กิโก้เนี่ยยังมองว่าระยะยาวเนี่ยยังเป็นช่วงขาขึ้นของทองคำอยู่นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับอย่างแรกนะครับนั่นคือตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับ non farm เนี่ยดูออกมาน่าผิดหวังนะหมายถึงการจ้างงานถ้าหากดูย้อนกลับไปเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามันยังดีไม่พอสิครับออกมาน่าผิดหวังทำให้อาจจะมีการที่ยังไม่ลดการอัดฉีดหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะพิมพ์เงินอัดเข้ามาหรือนโยบายการคลังต้องช่วยเหลืออีกครับคืออัตราการจ้างงานที่ค่อนข้างต่ำกว่าคาดมากเนี่ยนะครับทำให้มันกดดันนั้นเป็นเหมือน fundamental ที่ยังไม่ดีนะครับหากใครได้ติดตามทางเฟดหรือทางคลังเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยเป้าหมายนะ กระตุ้นการจ้างงานให้กลับมานะครับเพราะการจ้างงานกลับมาปุ๊บก็ทำให้ภาษีเพิ่มขึ้นคนมีงานทำถือว่าประเทศก็มีรายได้ครับดังนั้นเนี่ยนะครับถึงจะเงินเฟ้อมากเฟ้อน้อยหรือตัวเลขต่างๆนานาที่ตามมาจากนั้นเนี่ยเฮ้ยอาจจะที่หลังนะขอการจ้างงานกลับมาก่อนนั่นนี่คือตัวเลขยังไม่กลับมาเลยครับหากมองภาพตอนนี้นะครับ dollar index หรือเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความที่แปลกๆนิดนึงนั่นคือ bond yield เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับการที่ bond yield สูงเนี่ยมันหมายความว่าพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยถูกเทขายนะครับหรือว่ามันราคาร่วงนั่นเองเนาะคือราคาร่วงทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงขึ้นนะครับแต่กลับกันครับ dollar index เนี่ยนะครับ เด้งขึ้นเลยนะครับหมายว่าอาจจะมีมุมที่บอกว่าคนขายพันธบัตรมาถือเงินดอลลาร์สดๆครับแปลว่าถ้าหากเรามองปัจจัยตรงนี้เนี่ยนั่นคือดอลลาร์แข็งถูกไหมหลายคนเล่นทองจะรู้ว่าถ้าดอลลาร์แข็งเนี่ยนะครับทองก็จะถูกกดดันเพราะมันเปรียบเทียบราคากับดอลลาร์ถูกไหมฮะโอเคดอลลาร์แข็งไม่พอครับหนึ่งคืออีกอันหนึ่งนี่ก็คือเรื่องของ bond yield นะที่ดีดตัวสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ bond yield พันธบัตร10 ปีของอเมริกาเนี่ยนะครับก็ขึ้นไป 1.31 นะฮะ 1.331 นะครับซึ่งก็เรียกว่าก็ดีดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในมุมของคนถือทองคำเนี่ยนะครับหากเรามองในมุมของการกระจายความเสี่ยงการโยกย้ายเงินนะครับถ้าวันนี้เนี่ยครับพันธบัตรเนี่ยผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยนะครับคนอาจจะเฮ้ยแหมเทขายทองคำไปถือพันธบัตรดีกว่าเพราะว่าเนื่องด้วยความเสี่ยงเนี่ยพันธบัตรถือว่าเสี่ยงต่ำมากนะครับแถมได้ดอกเบี้ยสูงก็น่าสนใจครับดังนั้นทุกคนรู้นะครับว่าทองคำเนี่ยจะ perform ได้ดีตอนในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำๆเข้าใกล้ศูนย์อย่างเงี้ยคือถืออะไรก็ไม่มีดอกเบี้ยเงี้ยก็ถือทองคำดีกว่าแต่เท่านี้พันธบัตร10 ปีเด้งก็อาจจะไปโยกย้ายไปทันบ้างนะครับแต่มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับของคุณปีเตอร์ชิปเนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยหลายคนไปหลงทางนะกับเรื่องของตัว bond yield ที่เติบโตขึ้นนะครับแม่ก็เหมือนไม่ใช่ดอกเบี้ยที่แท้จริง bond yield เนี่ยเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับมาจากราคาพันธบัตรที่ร่วงลดลงนะครับทำไมถึงราคาถึงร่วงลดลงล่ะมันเกิดจากการขาดทุนไงฮะตาม Twitter ของคุณปีเตอร์ชิปนี่เขาบอกว่า bond yield ที่เติบโตขึ้นเนี่ยมัน reflect นะเหมือนสะท้อนให้เห็นภาพว่าการขาดดุลทางการค้าที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของ inflation ด้วยนะฮะซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะเติบโตเลยนะครับคือถ้าพอถึงดอกเบี้ยมันจะมีคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยโตขึ้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันดีไงขึ้นดอกเบี้ยได้ถูกไหม bond yield spike ขึ้นมาแต่ความจริงแล้ว bond yield เนี่ยมันแสดงถึงความขาดดุลทางการค้า budget เริ่มแย่แล้วนะครับแล้วก็ inflation ต่างหากครับดังนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันแย่อย่างนี้นะครับเฟดเนี่ยยังไงจำเป็นต้องมีการเพิ่ม QE ขึ้นมาแน่นอนนะและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นของทองคำอยู่ดีนะครับแม่แปลว่าแกเนี่ยก็ไม่ยอมลดไม่ยอมละเลยในทองคำสำหรับแกเนี่ยก็สุดยอดอยู่ดีนะทองคำจะขึ้นจะลงยังไงแกมอง bullish เอาไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าฟังดูก็มีเหตุผลครับการที่รัฐบาลขาดดุลในการค้าหรือเรื่อง budget ต่างๆเนี่ยนะที่งบประมาณต่างๆเนี่ยเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันทำให้ bond yield เนี่ยนะครับมันเด้งอาจจะเกิดจากเงินเฟ้อด้วยครับแปลว่าระยะสั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าถ้ามันเด้งมามันกดดันทองคำในระยะสั้น คือพูดเหมือนทางกิโก้เลยนะครับคือระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสถูกกดดันจากดอลลาร์แข็งนะครับจาก bond yield ที่ spike นะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆเศรษฐกิจไม่ดีมันไม่ได้ยิวผลตอบแทนผลัดขึ้นจากเศรษฐกิจมันดีหรือขึ้นดอกเบี้ยได้แต่มันเกิดจาก inflation ในพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเขาจะมองว่าทองคำเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นหรือ bullish อยู่นั่นเองครับซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยนะครับแฟนคลับเนี่ยก็ออกมาสรรเสริญอีกแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือรูปที่แฟนคลับสรรเสริญพีเตอร์ชิฟนะครับโอ้โหกอดทองเอาไว้แน่นถูกไหมฮะบิตคอยจะมายิงกระบาลแล้วครับหรือแม้แต่กระทั่งสรรเสริญลงหนังสือพิมพ์นะครับว่า Old Man yells at Bitcoin นะครับแหมคุณปีเตอร์ชิฟที่แฟนคลับเยอะจริงๆครับแต่ถ้าหากมองเรื่องของภาพรวมจริงๆเศรษฐกิจตอนนี้ก็คงยังไม่ดีจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าปริมาณเงินจะอัดฉีดในอนาคตเนี่ยก็เริ่มจะเห็นภาพมากขึ้นนะคุณโจไบเดนนะครับตอนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะจ่ายเงินรอบใหม่นะฮะก็ประมาณ 3.5 trillion นะครับเป็น budget นะแพ็กเกจใหม่ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการจ้างงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับประกอบกับตอนนี้เนี่ยไบเดนเองก็ให้เงินเพิ่มขึ้นนะครับช่วยภัยพิบัตินะฮะเพราะตอนนี้นิวยอร์กเนี่ยเกิดภัยพิบัติพายุเข้าน้ำท่วมนะครับก็จ่ายอีกนะครับป๋าจริงๆครับแต่ว่าหากมองในมุมของคุณปีเตอร์ชิฟที่บอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันยังไม่ดีต้องมีเงินอัดฉีดขึ้นอีก QE พิมพ์เงินหรือว่ากระตุ้นโดยการใช้งบประมาณอัดเข้ามาเนี่ยนะครับปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นแบบนี้มันก็ยังดูเป็นทิศทางที่เป็นบวกต่อทองคำในระยะยาวอยู่ดีนะครับพอเห็นภาพใช่ไหมฮะซึ่งนี้ก็อาจจะรวมไปถึงบิตคอยน์ด้วยก็ได้แล้วแต่คนจะตีความนะครับแล้ววันนี้ถ้าเราไปดูเรื่องของ bond yield กันทั่วโลกเลยเนี่ยในยุโรปเองก็ตามเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณที่เดียวๆกันนั่นคือ bond yield เนี่ยเริ่มที่จะ spike ขึ้นมานะครับอย่างเช่นในเยอรมันเนี่ยนะครับ 10 year bond yield เนี่ยนะครับ 10 year yield นะฮะ ก็เริ่มที่จะทำเทคนิคนะเริ่มที่จะพงกหัวหลุดแนว channel กรอบ channel ขึ้นมาแล้วนะครับแปลว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นช่วงกลับตัวของ bond yield นะฮะหรือมองอีกมุมหนึ่งคือว่าเฮ้ยราคาพันธบัตรเนี่ยจะลดลงนะราคาลดลง bond yield ก็เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นขาขึ้นก็ได้หรืออาจจะมองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อก็ได้นะมันมองได้หลายมุมเลยนะครับซึ่งหากมองทั่วโลกนะครับตอนนี้เนี่ยหลายที่ถูกประสบปัญหาเดียวกันเลยนั่นคือหนี้นะครับหนี้สินที่เติบโตมากขึ้นอย่างมากมายนะครับแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีกำลังในอัดฉีดเงินที่ไม่เท่ากันไงอเมริกาก็แหมรวยอะนะครับแล้วก็ใช้เงินอนาคตมี network มีความเข้มแข็งพวกนี้เยอะก็เลย อัดฉีดได้เยอะกว่าถูกไหมฮะ 3.5 trillion ก็มาแล้วมีประสบภัยก็แจกแหลกนะครับแต่หลายๆประเทศเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นสิครับอาจจะต้องทำให้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับเกิดเงินเฟ้อหรือไม่นะฮะอันนี้ต้องคอยรอดูกันนะครับก็สรุปคลิปนี้แบบสั้นๆเลยกันนะครับตอนแรกนี่ก็คือว่าทองคำระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีความกดดันจากดอลลาร์ที่ครับที่แข็งตัวนะฮะบวกกับ bond yield ที่ spike ขึ้นมานะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยกิโก้เองก็ยังมองว่าจะเป็นบวกอยู่นะครับเพราะอะไรครับหนึ่งคือการจ้างงานเนี่ยตรงนี้เนี่ยออกมาน่าผิดหวังมากนะครับพอการจ้างผิดหวังปุ๊บก็กระตุ้นให้ทางโจไบเดนหรือทางรัฐทางคลังเนี่ยนะครับต้องอัดฉีดเหมือนหยุดพิมพ์เงินไม่ได้ครับหยุดพิมพ์เงินหยุดอัดฉีดหยุดกระตุ้นไม่ได้เลยนั้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นบวกกับทองคำอยู่ดีนะครับซึ่งหากดูในตัวของ bond yield เนี่ยนะครับทางคุณเปียชิปเองก็ออกมาซัดนะครับบอกว่าเฮ้ยคุณกำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า bond yield เนี่ยที่เติบโตขึ้นเนี่ยนะครับหลายคนจะจำว่าถ้าดอกเบี้ยโตขึ้นดีขึ้นหมายความว่าเฮ้ยโลกจะกลับมาเศรษฐกิจดีถูกไหมเพราะว่าเริ่มขึ้นดอกเบี้ยไงเราจำได้ไหมถ้าว่าลดดอกเบี้ยปุ๊บหมายความว่าเศรษฐกิจแย่เราต้องลดดอกเบี้ยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าดอกเบี้ยขึ้นแปลว่าเฮ้ยเศรษฐกิจดีแล้วต้องเบรกความร้อนแรงแต่การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครับ bond yield ที่ spike ขึ้นอย่างนี้มันไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจดีครับมันเกิดจากการขาดดุลทางการค้านะครับมันเกิดจากการเศรษฐกิจไม่ดีครับมันเกิดจาก inflation อะไรเงี้ยนั้นถ้ามองเยอะจริงๆนะครับก็ต้องกระตุ้นให้ทางโจไบเดนอัดฉีดเงินเข้าไปอีกพิมพ์เงินต้องอัดอีกสุดท้ายทองคำก็เป็นขาขึ้นอยู่ดีครับหากมองไปในนโยบายก็มีจริงๆครับคุณโจไบเดนก็เตรียมที่จะอัดฉีดเงิน 3.5 trillion นะครับพร้อมทั้งจะมีอีกก้อนหนึ่งมาช่วยนิวยอร์กเกิดภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมอีกคือยังไงก็ต้องจ่ายนะครับโควิดไม่หายเจอภัยพิบัติ ก็เนี่ยเห็นไหมฮะจ่ายแรงนะครับโดยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับซึ่งหากมองในทั่วโลกเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่อเมริกานะที่ต้องอัดฉีดเงิน ทั่วโลกเนี่ยครับก็ถือว่ามีหนี้บาน แต่ว่าอาจจะมีกำลังการอัดฉีดเงินค่อนข้างน้อยครับและหากดูเรื่องของยิวนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นของ bond yield ด้วยนะครับมันอาจจะสองมุมนะคือเงินเฟ้อนะครับหรือแม้แต่กระทั่งถ้ายิวขึ้นเนี่ยนะฮะหนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันอาจจะการ collapse อะไรก็ได้ในอนาคต คือน่าสนใจน่าจับตามากว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับสุดท้ายเนี่ยโลกก็ยังดูไม่ได้กลับมาสู่ความสงบนะจะมีความเสี่ยงต่างๆมากมาย การถือทองคำก็จะเป็นหนึ่งในการ hedging ความเสี่ยงและกัน ผมไม่ได้บอกให้คุณ all in ทองคำหรือว่าให้ไม่ซื้อเลยแต่ว่าลอง manage ตามความรู้ความเข้าใจ แล้วก็กระจายความเสี่ยงให้ลงตัวด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้ชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะฮะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากฟังครูห้องเรียนวงในกดสมัครในมาชิปได้ข้างล่างเลยเพียงแค่เดือนละ110 บาทเท่านั้นเองก็จะมีresearch มาอ่านมาเล่าให้ฟัง มีเพื่อนๆมาคุยกันถกเถียงกันเมามันเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.